สวัสดีทุกคนครับผม
อ่าเป็นยังไงพี่กระจังคะตลาดหุ้นไทยในช่วงปิดตลาดนี้ค่ะ
ก็ ก็อย่างที่เรียนไปเมื่อเช้าสงสัยนักลงทุนจะไปเล่นน้ำกันหมดแล้วนะฮะ volume
<laughs>
volume ตลาดน้อยนะฮะห้าหมื่นสองนะ
ค่ะค่ะ
อ่าโอเคก็ผมมองว่าเออก็เป็นเรื่องของการลดความเสี่ยงแหละนะฮะก่อนที่จะหยุดยาวกันสามวันนะครับก็เลยทำให้ภาวะตลาดช่วงนี้ดูแล้วมัน
อืม
ซึมๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่หุ้นวันนี้ที่ขึ้นมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มโรงพยาบาลที่ที่มีแรงซื้อเข้ามานะครับส่วนหุ้นกลุ่มกลุ่มตัวอื่นนะครับเช่นกลุ่มแบงก์กลุ่มพลังงานอะไรพวกนี้นะฮะวันนี้เรียกว่าแดงกันหมดนะฮะก็มาจากเรื่องของความกังวล ตัวเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วนะครับเรื่อง ปรับลดขนาดของตัวงบดุลของเราด้วยนะครับ ในเรื่องของยูเครนรัสเซียการเจรจายังไม่มีความคืบหน้าอะไรเงี้ย ก็ยังเป็นเรื่องหลักๆนะครับซึ่งก็ตลาดหุ้นในส่วนของ ภูมิภาคนะครับเอเชียรวมถึง ยุโรปที่เปิดที่ที่เปิดมาในช่วงบ่ายนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแดนลบหมดนะครับลบมากลบน้อยก็แล้วแต่ประเทศนะครับซึ่งบ้านเราก็คงจะไปล้อกันในในทิศทางนั้นนะครับซึ่ง ถามว่าตอนสองวันนี้วันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นคงจะซึมๆเลยนะครับของเราพอดีมีสงกรานต์ด้วยนะครับก็ก็คงจะ เทรดกันด้วยความเงียบเหงา <laughs> นะครับเพราะนั้นก็นักทุนที่แบบรู้สึกว่าเอ๊ะเล่นช่วงนี้แล้วมันยากนะครับผมคิดว่าก็ รอจังหวะช่วงหลังสงกรานต์นะครับหรืออีกแบบหนึ่งนะครับใครที่รับความเสี่ยงได้นะครับการจังหวะที่ตัวดัชนีเนี่ยมีการย่อลงมานะเนี่ยนะฮะย่อลงมานะแล้วไม่หลุดหนึ่งหกหกศูนย์นะ ผมมองว่ายังเป็นจังหวะของการเข้าซื้อเล่น rebound ได้นะอันนี้ถือว่าตรงนี้ต้องวงเล็บนิดนึงนะครับก็คือสามวันที่หยุดไปคุณต้องรับความเสี่ยงได้นะ อ่านะครับพวกนี้ก็คือ นะหุ้นหุ้นอ่าพื้นฐานนะฮะที่ที่เราไว้ใจหน่อยอย่างเช่นช่วงนี้จริงๆต้องบอกว่ามีอยู่สองธีมแหละนะช่วงนี้ที่เล่นกันอยู่ ก็คือค้าปลีก อ่าโทษทีครับท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยว คือธีมเปิดเมืองธีมเปิดเมือง หุ้น defensive นะเป็นเป็นสองกลุ่มที่ ช่วงนี้จะมีแรงซื้อเข้ามา
อืมค่ะค่ะอ่ะทีนี้ถ้าหากตลาดย่อลงมาในส่วนของ เอส ห้าสิบ ซี ที เอ็ม จะต้อง action ยังไง
ได้ครับ ก็ คือตัวตัวซีรีส์เอ็มผมคิดว่าถ้าถ้านักลงทุนได้ได้ติดตามในช่วงเช้าก็ก็ยังเรายังมาถูกทางนะผมยังมองงั้นนะครับเพราะว่าเราแนะนำให้เปิด short มาเนาะ นะครับก็วันนี้มีการ rebound ขึ้นมาได้นะยืนเก้าเก้าหกนะฮะบริเวณ low เดิมได้นะครับแต่ว่าถามว่า มั่นคงไหมผมคิดว่ามันมันยังไม่ได้ rebound ยังไม่ได้มั่นคงเอาเป็นว่าถ้าท่านใดมีมีฝั่ง short อยู่มีฝั่ง short อยู่นะครับผมขออนุญาตใช้ตัวเส้นสิบวันก็แล้วกันง่ายๆนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ก็แล้วกันเอาตัวเลขกลมๆก็แล้วกันหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ ถ้าไม่ผ่านแนวนี้นะ นะครับผมคิดว่ายังถือ short ได้
ค่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
อืม
อ่านะครับผมว่าถ้าทะลุทะลุเกินนี้ขึ้นไปก็แน่นอนนะเราต้อง
ได้เลย ได้ได้ค่ะอ่ะส่วนทองคำลันล้ามาแล้วทองคำเป็นยังไง
ทองคำเมื่อเช้านี้เราก็มาถูกทางเช่นกันนะครับทองคำเมื่อเช้านี้เราให้แนะนำเปิดลองมานะครับเดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูเนาะจะได้จำกันได้ เมื่อเช้านี้ผมผมมีแนะนำไปว่ามันเบรกกรอบสามเหลี่ยมขึ้นมาเนี่ยฮะ ใช่ไหมได้ไหมเอ่ย ก็ตอนนี้เราเราเราคงยังให้สถาน ลองอยู่ นะครับ ก็ตรงนี้คิดว่าไม่น่ามีอะไรก็ก็ยังลองได้ เราก็ดูอย่างนี้นะครับแนวต้านตรงนี้ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับคือแนวที่เรื่องคนที่ดูแนวนี้หนึ่ง วัดในการ ทำกำไร หรือว่าใครอยากจะถือถือต่อโอ้ฉันจะลองมานะฉันได้กำไรอยู่ก็โอเคนะก็รอดูถ้าไม่ถึงสัก หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ก็ยังไม่ได้มีอะไรนะครับยัง เป็นยอดรอง
อืม เป็นรองใช่ไหมทองคำรอบนี้ อืม อ่ะใครลองมาก็ถือลองต่อไปแต่ถ้าคนมี short อ่ะเมื่อเช้ามีคนถามพี่ด้วยล่ะ
เมื่อกี้เราเราพูดค่อนข้างผมพูดค่อนข้างชัดเจนนะว่าถัดไปมี ถ้าทะลุหนึ่งเก้าห้าศูนย์
อืมเสียงกระจังแบบ
ผมว่า หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เขียนให้ดูแล้ว
ค่ะ
หนึ่งเก้าห้าศูนย์แล้วเช้านี้ก็คือตรงเนี้ยมันคือ
อ่ะ
เบรกนะฮะหนึ่งเก้าห้าศูนย์ประมาณตรงเนี้ย
อืม
ครับเบรกมาแน่นอนนะคุณถือ short คุณต้องคุณต้องปิด นะซึ่งผมถือว่าตอนนี้หนึ่งเก้าศูนย์สมมติว่าหนึ่งเก้าห้าศูนย์ไม่ action ผมคิดว่าคุณปิดนะ ควรปิดนะ
คนมี short ใช่ต้องต้อง stop ไปเลยใช่ไหมฮะ
มันต่อ
อืมทองคำอ่ะเป็นฝั่งหน้า long แล้วล่ะ ได้ค่ะอ่ะมาดูหุ้นที่กระจ่างแนะนำเนาะ
ก็
เสียงเสียงกัดไม่ชัดอ่ะเสียงขาดขาดหายหาย
อ่า เดี๋ยวนะฮะสักครู่นะครับ สักนาที ยังไม่ชัดเนาะ
ต้องเป็นสายดีกว่ามั้งกัดไอ้นี่มันเป็นแบบ headphone
อ๋อ โอเคโอเค
พี่ว่าสายจะชัดกว่า สัญญาณมันไม่มีมั้ง ลองดูอีกทีเนาะ อืมเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันนะเสียงมันแป๊ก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  ตอนนี้ซิก้ายังนำแล้วก็ อี เอ K-Bank อ่าผู้โรงพยาบาลนำหมดเลย Ford โอ้ Ford ก็นำตลาดเลย Top Gainer Ford ไอ เอ็ม เอส มาลัยเนี่ย พี ดับเบิลยู ดับเบิลยู พี เอส ราชพฤกษ์ เอ เค เอส S Smart บี ไอ เอส อ๋อลงมาเล็กๆ อาร์ พี เอส ลงมาอะไร ราชพฤกษ์อ๋อราชพฤกษ์ Hospital อ่ะ พี่กัตมาหรือยังเอ่ย อ่ะเสียงหายพี่กัตเปิดเสียงด้วยนะ เสียงหายค่ะเปิดเสียง เสียงเสียงยังไม่มาค่ะ พี่กัตเสียงยังไม่มา ไม่ได้ยินเสียงพี่กัตเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ โอ้โหมา บี อี บี
ยังไม่มาอีกเหรอ
อ่ะมาละมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มายังครับพี่อ่าโอเคอ่ะมา
มาแล้ว
โอเคก็ช่วงเช้ามีแนะนำเป็นตัว บี เอช ไปเนาะก็ตีมลงหุ้นลงลงผ่านอ่านะครับก็ผมคิดว่าถ้าไม่หลุดหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งหกศูนย์นะก็ยังโอเคอยู่นะครับไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ยังถือต่อได้นะครับหนึ่งหกศูนย์นะครับสำหรับตัว
อืม
บี เอช นะฮะแล้วก็ตัว บี เอช เนี่ยนิดนึงก็คือในส่วนของงบ คิว หนึ่ง เนี่ย ทางทางกรุงศรีมองไว้ว่าน่าจะเติบโตทั้ง คิว วัน คิว แล้วก็ Year on Year นะตัวนี้ถือว่า
ค่ะ
โอเคตีมได้ตีมได้นะฮะแล้วก็งบใช้ได้ด้วยนะครับส่วน
อืม
บี เอ นะครับเป็นหุ้นที่เราแนะนำมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
<laughs>
นะครับอ่าอันนี้ก็ถึงจุดล็อกกำไรนะเพราะว่าขึ้นมาถึงเป้าเราแล้วนะ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับไฮเดิมเลยนะครับอันนี้ผมแนะนำให้ ขายนะฮะล็อกกำไรออกไปนะฮะแล้วเดี๋ยวรอจังหวะรอบใหม่อีกทีก็แล้วกันนะครับ
อืมใช่ค่ะแล้วหุ้นรอบบ่ายมีไหมฮะกับ
ลูกมีรอบใบครับพี่มด
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ อ่ะเดี๋ยวถาม
อืม เนี่ยเนี่ยแอปแอปแอปไปยังเลยแอปหลุดยังเอาแอปยังไม่หลุดเนาะแอป
เอพีพี
เอ พี พี เนาะที่ที่ที่ต้องคุยอ่าอันนี้ยังไม่หลุดนะ
อืมอืม
สี่จุดหนึ่ง นะยังยังถือต่อนะครับส่วน โอ ที โอ อันนี้มอบตัวนะครับผม
อืมอืม
โอ ที โอ มอบตัวนะพอหลุดแล้วนะครับอันนี้มอบตัวเนาะ ช่วงบ่ายเหรอครับอืม
อืม
วันนี้หาหุ้นยากมากๆนะพี่ม่อนอืมพอสมควรเลย
อืมอืมไม่เป็นไร อืม
ขอเว้นแล้วกันเนาะ
ค่ะอ่ะคำถามหุ้นอ่ะเชิญนักลงทุนถามได้เลยคุณเอ่อถามหุ้นฮาน่าค่ะคุณฮาน่า
อ่าช่วงนี้ยังยังไม่ค่อยดีนะฮาน่านะ นะครับดูสัญญาณกราฟแล้วค่อนข้างชัดเจนนะเนี่ยนะฮะหลุด
ค่ะค่ะค่ะ
เส้นสิบลงมาไม่เอานะฮะก็ช่วงเช้าเรามีแนะนำไปแล้วนะฮะคือถ้าหุ้นนะฮะที่หลุดเส้นสองร้อยวันเนี่ยควรจะระมัดระวังซึ่งฮาน่าเป็นแบบนั้นนะครับสีขาวเส้นสองร้อยนะอ่าเนี่ยนะฮะหลุดเส้นสองร้อยปุ๊บเนี่ยเนี่ยไหลตลอดเนี่ยตอนนี้ยังไม่เอานะครับผมยังไม่เอาครับ
อืม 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 หุ้นโรงพยาบาลลาดพร้าวเห็นพี่กั๊กไม่แนะนำนะอ่ามีมีคนถามเมื่อเช้าพอดี
โอ้ คือคือโรงพยาบาลเนี่ยต้องบอกว่ามันมันมาทั้งกลุ่มเพียงแต่ว่า พอดีตัวนี้เราไม่ได้
อืม
cover เราก็จะไม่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 ทราบว่าเออมัน
อืมอืมอืม
คิว หนึ่ง ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือตัว
ค่ะค่ะ
บี ดี เอ็ม เอส กับ บี เอช อ่ะฮะจะโตทั้ง
อืม
คิว ออน คิว year on year อ่าอันนี้ถ้าสมมติใครอยากเล่นทั้งเรื่องธีมเปิดเมืองเริ่มเรื่องของตัวงบดีเนี่ยก็ก็ได้นำเป็นสองตัวนี้นะครับ บี ดี เอ็ม เอส
อืม
ราคาพื้นฐานสามสิบเอ็ดนะครับ บี ดี เอ็ม เอส ส่วน บี เอช
อืม
นะฮะราคาพื้นฐานหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด
ค่ะ
อ่าแล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าถ้าผมดูกราฟแล้วเนี่ยผมว่าตัวนี้มัน upside มันดูดีกว่าเพราะมันย่อมาแล้วนะครับส่วน แอล พี เอช นะโรงพยาบาลลาดพร้าวนี่แนวต้านประมาณ
เอ๊ะพี่อุ๊ดพี่อุ๊ดอ๋อพี่อุ๊ดไม่แนะนำ
หกจุดสี่
อืมหกจุดสี่
หกจุดสี่ นะครับอ่านะครับส่วนแนวรับก็ประมาณ ห้าจุดเก้า อันนี้ก็เล่นตามเทคนิคไปนะครับ
อืม ค่ะหุ้น เอส พี วี ไอ อ่ะมากันเรื่อยๆนะอ่ะช่วยถามหุ้นกันแล้วกันนะ
โอ้ไม่เอานะครับคือคือสัญญาณแบบนี้ผมว่าน่ากลัวนะคือ
อู้ แดงถล่ม
แดงโอ้ โอ้อย่างนี้ไม่เอาเนาะอย่างนี้ไม่เอานะฮะแล้วยิ่งถ้าสมมติหลุดเส้นขาวนะ หกจุดสี่ นะเส้นสองร้อยวันอันนั้นยิ่งหนักเลยอันนั้นยิ่งควรต้องต้องลดพอร์ตลงเลยนะฮะ
ค่ะ คุณวิภาค่ะโรงพยาบาล อ่าถึงหาโรงพยาบาล
วิภาวิภายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับก็ดูแนวรับประมาณสัก สองจุดห้าหก นะครับส่วนแนวต้านโซนนี้นะครับ สองจุดแปด นะฮะ สองจุดแปด
อืม ห่างเสงอ๋อห่างเสงนี่คุณน็อตแนะนำเมื่อตอนช่วงเอาใจไปเลยแต่จะนี้หุ้นห่างเสงตอนนี้มันตก
อ๋อให้ให้ short ใช่ไหม อืม
เอ่อเขาบอกว่ามันมีเรื่องราวของการปิดเมืองแล้วก็ตัวเลขไม่ค่อยดีแล้วหุ้นฮ่องกงตกหมดเลยตอนนี้นะฮะ
อ๋อมันจะมีมีตัวเลขของตัวเงินเฟ้อครับ ซี พี ไอกับตัวพี
ใช่ ซีพีไอ
พี ไอ ที่ออกมาแล้วค่อนข้างสูงนะครับมันก็เลยทำให้
อืม
อาจจะทำไปทำให้ตัวตัวภาพเศรษฐกิจของจีนแล้วก็ฮ่องกงเนี่ยชะลอตัวนะครับ
อ่าติดหุ้นบีกริมที่สามสิบสี่บาทยี่สิบห้า
สามสี่ยี่สิบห้าเหรอครับผมว่าโซนนี้ผมคิดว่ากั้นใจนะกั้นใจถือ
อืม
นะครับ
อืม
ฟันถือแล้วกันนะฮะเพียงถามว่าแต่ว่าถามว่า story ช่วงนี้มัน คิว หนึ่ง จะดีไหมก็ยังไม่ได้ดีอะไรนะครับแต่ว่าติดแล้วก็ทนทนนิดนึงก็แล้วกันนะครับผม
ค่ะอ่า
ยังไม่ชัวร์ครับ
อ่าหุ้นเชียงใหม่รามฮะ ซี เอ็ม อาร์
เยอะ <laughs> นึกนึกชื่อย่อไม่ออกเลย
C
<laughs> เพราะไม่ค่อยได้จด
ซี เอ็มอาร์ หุ้นโรงพยาบาลพุ่งหมดเลย
อ่าวันวันนี้มากันหมดแล้วฮะคือคือถ้าถามกลุ่มนี้วันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการเก็งกำไรแหละนะฮะแนวรับเนี่ยประมาณสัก สามบาทสิบแปดนะฮะส่วนแนวต้านโซนนี้นะครับสามบาทสามสิบ สามบาทสี่สิบโซนนี้ครับผม
ค่ะหุ้น ซี เค ค่ะ
ซี เค ซี เค เป็นผมผมมองว่าค่อยๆฟื้นตัวนะแต่ว่าภาพยังไม่ได้ชัดเจนมากนะครับเน้นรอย่อกันแล้วกันนะครับแนวรับประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบจุดสาม นะฮะส่วนแนวต้านตรงนี้นะฮะยี่สิบเอ็ดนะครับผ่านได้ก็ไปลุ้น ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด อีกทีหนึ่งนะครับ
หุ้นทีอยู่ค่ะ
ที ยู เนี่ยมีสองเด้งเนาะหนึ่งเรื่องแรกเนี่ยผู้บริหาร อ่ามีเรื่องของการใช้ข้อมูล Insight นะอันนี้ผู้อ่าทางนักทุนน่าจะรู้รู้แล้วนะฮะส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของงบ คิว หนึ่ง คิว สอง น่าจะไม่ค่อยสวยนะครับเพราะเรื่องตัวต้นทุน อ่าปลาทูน่าที่ขึ้นมานะครับคือต้นทุนปลาขึ้นแต่ตอนเนี้ยไอ้เรื่องของขายราคาขายกระป๋องเนี่ยมันยังขึ้นขึ้นไม่ทันเออนึกออกนะนึกออกเนาะต้นทุนปลาขึ้นแต่ต้นทุนกระป๋องขายกระป๋องเนี่ยมันยังขึ้นไม่ได้นะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันก็เอ่อทำให้ตัว
ไม่ได้
margin drop ลงนะครับซึ่งคาดว่าผลตรงการขยับราคาขายเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณ คิว สอง คิว สาม นะครับก็เดี๋ยวรอ คิว หนึ่ง งบออกมาก่อนนะครับให้มันข่าวร้ายให้มันซาซาก่อนแล้วค่อยดูจังหวะดีกว่านะฮะอันนี้เรา wait and see นะฮะ
ค่ะ ต่อไป หุ้นซีเอหุ้น บี บี ไอ เค ติดบริเวณ หกสิบแปดบาทค่ะ
โอเค บี บี ไอ เค บูบิกบูบิกนะฮะบูบิก
บูบิก บูบิก
หกสิบแปดบาทแล้วฮะอ๋อน่าจะไปไล่ราคากันช่วงนี้เนาะ ผมมองว่าตัวนี้นะครับถ้าย่อลงมาแล้ว ถ้าหลุดหกสิบนะครับก็อาจจะต้องอาจจะต้องดูจังหวะของการลดพอร์ตลงไปบ้างนะครับหกสิบบาทนะครับแต่ถ้าถ้าไม่หกไม่หลุดหกสิบก็ถือรอลุ้น rebound ขึ้นไปก็แล้วกันนะครับแต่ว่า
ค่ะ
สัญญาณการการฟื้นตัวระยะสั้นๆยังไม่ยังไม่ไม่เห็นแบบชัดๆนะฮะ
อืม หุ้น บี ดับเบิลยู จี ค่ะ
บี ดับเบิลยู จี
อืม
บี โอ ไม่สวยนะครับอันนี้หลุดเส้นสิบนะฮะแล้วก็วันนี้หลุดห้าสิบด้วยไม่สวยนะครับอันนี้แนะนำ wait and see ไปก่อนนะครับแต่ถ้าอยากจะซื้อจริงๆนะครับให้รอตรงแถวประมาณหนึ่งบาทกันละกันนะครับ
ค่ะ หุ้นนุสาค่ะ หุ้นตัวเล็กแต่จอยแต่จี๊ดมาแล้ว
นุสานะครับนุสาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับราคาเนี่ยเลี้ยงเส้นสิบเห็นไหมฮะถ้าเป็นหุ้นที่มันเป็นขาขึ้นเนี่ยนั่นคุณสังเกตง่ายๆเนี่ยราคาหุ้นมันจะเลี้ยงตัวอย่างเงี้ยสวยอ่านะครับอย่างเงี้ยสวยนะครับก็ดูแนวรับประมาณสัก
อืม ค่ะ
หนึ่งจุดห้าสี่ แล้วกันโลวันนี้นะฮะส่วนแนวต้าน
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ด นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดแปด นะครับ
อืม หุ้นยุพา ยู พี เอ
ยู พี เอ
อืม
อ่า ยู พี เอ ก็ก็ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะวันนี้ดีดตัวขึ้นมานะครับก็แนวรับ ศูนย์จุดห้าหก นะฮะ ส่วนแนวต้าน ศูนย์จุดหกสาม ถึง ศูนย์จุดหกห้า นะครับ
อืม หุ้นกันกุ้น อ่าคำถามมาแล้วกันกุ้น
กันกุลกันกุลช่วงนี้เป็น sideway นะครับเป็น sideway จะเล่นยากนะครับก็เล่นสวิงในกรอบก็แล้วกันนะครับแนวรับประมาณสักหกบาทบวกลบนะหกบาทนะครับส่วนแนวต้านโซนนี้นะครับหกบาทสี่สิบนะครับเล่นสวิงในกรอบก็แล้วกัน
หุ้นเซเว่นอัพหลุดหรือยังเส้นสิบวัน
อ่าชัดเจนนะ <laughs> ชัดเจนนะฮะหลุด ก็ถ้ามีอยู่แนะนำแนะนำลดลดความเสี่ยงลงมาบ้างนะฮะ
อืม หุ้นสมบูรณ์พจเอ้ยสมบูรณ์แอดวานซ์
เอส เอ ที เนาะ
เอส เอ ที
โอ้อันนี้อันนี้ก็ไม่ดีนะฮะชัดเจนเลย ไม่ดีฮะยังยังไม่เอาดีกว่า เอส เอ ที นะ wait and see ดีกว่าครับ
อืม ค่ะ หุ้น ซี เค พี โอเค
ซี เค พี ซี เค พี เป็นช่วง sideway นะแล้วก็งบ คิว หนึ่ง เนี่ยเป็นช่วงเขาเรียกอะไรเป็นช่วง อ่า หน้าหน้าหนาวจะเอียงเอียงมาหน้าร้อนเนี่ยก็งบไม่ได้ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร
อืม
อ๋อนะครับไม่ได้ก็
ค่ะ
รอดูจังหวะแล้วกันนะฮะยังยังไม่ได้
อ่า
เออมันไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นนะครับยกเว้นว่าคุณจะแบบซื้อแล้วถือเพื่อรอ
ติด
คิวสาม
ติด ตีถามติด
อ๋อติด ติดรอ คิว สาม อ่าช่วงหน้าฝน
ติดห้าบาท
อ่า
เออ ติดห้าบาทค่ะอ่ะ หุ้น จี พี เอส จี พี เอส ซี รับได้ยัง
จี พี เอส ซี เนาะ อืมถ้าตามกราฟยังไม่ค่อยสวยนะถ้าตามกราฟนะครับคือมันเหมือนช่วงก่อนหน้าเนี่ยเหมือนจะดีละเด้งขึ้นไปละวันนี้หลุดลงมาแล้วทำให้ภาพมันไม่สวยนะครับก็แนะนำเป็นว่าเล็งๆเอาไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับส่วนแนวรับที่เรามองไว้ประมาณสัก หกสิบแปดจุดห้า นะครับโลเดิมนะครับ
โลเดิมเท่าไหร่นะฮะแปด
หกสิบแปดจุดห้า ครับ
อ๋อก็นิดหน่อยหุ้น เอสซีจีพี
ครับบาทหนึ่ง
รับได้ยัง
โอ้ เอส ซี จี พี วันนี้มีอัปเดตในเรื่องของงบนิดหนึ่งนะครับก็พอทางกรุงศรีเราออก paper มาวันนี้ คิว หนึ่ง ไม่ค่อยสวยนะไม่สวย
ค่ะค่ะ
นะครับเรื่องต้นทุนด้วยนะครับแล้วก็ demand เรื่องของตัวการใช้ กล่องกระดาษอะไรช่วงนี้ก็ดูแล้วจะ drop drop ไปนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรองบ คิว หนึ่ง ก็แล้วกันนะครับรอให้มัน พวก forecast อะไรเงี้ยนะออกมาแล้วมันไม่ดีไม่ดีให้มันออกไปก่อนอ่านะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยดูจังหวะอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนถ้าอยากจะเล่นเด้งนะครับก็คงจะรอแถวประมาณสักห้าห้านะฮะ
อืม ค่ะหุ้นกราฟรับได้ไหมฮะกราฟ Energy ค่ะ
Energy เนาะ อ่า Gulf Energy ก็ยังยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะครับก็ดูแนวรับประมาณโซนโลเดิมนะฮะสี่สิบแปดบาทนะครับ
ค่ะหุ้น เจ จี จี เจ เอส ต้านค่ะ
จี เจ เอส
จีเจเอสค่ะ
จี เจ เอสมันมีเรื่องของตัวทำ tender บ้างถ้าผมจำไม่ผิดนะ งั้นราคามันจะเหวี่ยงเวียงอยู่แถวนี้นะครับประมาณห้าห้าถึงหกสิบห้าช่วงนี้แหละฮะ
อืม
นะครับถ้าเล่นก็ก็คงอยู่ในกรอบนี้ครับ
ค่ะ หุ้น เอ บี เอ็ม
เอ บี เอ็ม วันนี้ไม่สวยนะ <laughs> คือคือนักลงทุนสังเกตอย่างนี้นะ
อืม
ตัวเนี้ยชอบเป็นอย่างนี้นะนิสัยเขาไม่รู้เป็นอะไรนะเนี่ยเนี่ยฮะลองดูเวลามันขึ้นมาเนี่ย มันขึ้นปุ๊บมันจะชอบมีไส้นะเนี่ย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 นักลงทุนสังเกตดูเออเนี่ยห้ารอบเป็นอย่างนี้หมดเลยนะ
อืม
แล้วพอปุ๊บเนี่ยพักยาวนะแต่ละรอบนี้พักลงยาวเหมือนกันนะเพราะนั้นวันนี้ถ้าติดเนี่ยผมว่าต้องต้องต้องขายออกมาก่อนนะยอมขาดทุนออกมาก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยรอจังหวะรอบใหม่จะดีกว่านะอืม
อ่ะ หุ้นสบาย
สบายครับดีว่า
S A B U Y
อ่ะโอเคสบายผมมองว่าเป็นช่วงแบบสร้างฐานนะเวียงเวียงอยู่แถวนี้นะครับผมว่าถ้าราคาหุ้นเนี่ยไม่หลุดยี่สิบห้า ยี่สิบหกบาทก็ก็มองว่าน่าน่าจะเป็นจังหวะสะสมได้นะเพื่อรอเพื่อรอแบบเบรกกรอบนะครับอืม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าต้องต้องถือทนทนนิดนึงนะครับมันยังไม่ได้มีสัญญาณซื้ออะไรที่ชัดเจนนะ
อ่ะ รำพึงรำพัน อี ที ซี ลงลิฟต์แล้วโอ้
ลงลิฟต์ฮะวันนี้
ย
อี ที ซี ลงโอ้โห
โอเค <laughs> รำพึงรำพัน
เต็มแท่งเลยนะ ไม่ไหวนะอย่างนี้
ลงลิฟต์แล้วอ่ะต่อไปหุ้นคีสอ่ะหุ้นคีสที่ถามหลายหลายเจ้าเลยเมื่อเช้าก็มีถามเหมือนกัน เคไอเอสเอส
คิสนะฮะ อ่ะคิสก็จริงๆจริงๆผมถ้ามองจากกราฟเนี่ยผมยังมองว่าเขายังไม่ได้เสียทิศทางของการ
มีอะไร
rebound ขึ้นมานะ นะครับก็ให้โอกาสสุดท้ายนะครับ เจ็ดจุดแปด นะเส้นสิบวัน นะครับถ้าไม่หลุดโซนนี้ผมมองว่ายังโอเคนะติดอยู่อะไรก็ยังพอถือรอรอบเด้งได้นะแต่ถ้าหลุด
ค่ะ
เจ็ดจุดแปด ตรงนั้นเป็นจุด cut ออกไปนะฮะ
หุ้นฟอร์ด
โอ้ฟอร์ดฟอร์ด
เต่าบิน
มันเออมันบินแล้วอ่ะเออนะครับตอนนี้ก็คงลุ้น
บิน ใครมีก็มีแต่ใครไม่มี
สี่สิบอ่ะเออก็คงลุ้นสี่สิบแล้วกันนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ก็
ก็ไม่มี
ไอซ์ไอก็เจ็ดสิบสี่แล้วเนาะนักลงทุนก็ก็จะเข้าช่วงนี้ก็ ระมัดระวังนิดนึงเรื่องของความผันผวนของราคาแล้วกันนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าหลุดสามสิบห้าบาท cut loss อ่านะครับถ้าคุณอยากเล่นเก็งกำไรเนาะ
อ่า อ่ามาอีกท่านหนึ่งแล้ว บี ดับเบิลยู จี รอรับล่างได้เลย รอรับบาทหนึ่ง
ไม่เอาไม่เอากีกีนี้เพิ่งต่อไปเนาะเออยังไม่เอานะครับ
จ้าจ้า ที่ถามน่าติด น่าจะติดใจ หุ้น พี ที ซี อ่ะหุ้นพี่นิพนธ์แนะนำอ่า พี
อ๋อ
ท
โอเค
ี ซี
พี ที ซี ก็จริงๆถามว่าเสียทรงไหมก็ยังไม่ได้เสียมากนะแต่ว่าวันนี้ภาพมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ละนะครับมันเป็นภาพแท่งแดงลงมานะครับก็
ใช่ใช่ อืม
ดูแนวต้านสี่บาทหกสิบแล้วกันนะครับส่วนแนวรับก็สี่บาทสามสิบนะครับ
อืมอืม อ่ะทีนี้จะถามว่าหุ้นอะไรไม่มีใครถามหุ้นตัวใหญ่เลยรอบนี้มีแต่หุ้นตัวกลางกับตัวเล็ก
ใช่ใช่ก็คือ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่บอลถามหุ้นตัวใหญ่
มันภาพมันเป็นอย่างนี้พี่ม่อนคือตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วแหละเราก็จะเห็นภาพว่าตัวใหญ่พัก
อืม
นะครับแล้วก็มาเล่นหุ้นสลับกลุ่มไปอ่ะอย่างเช่น
อืม ค่ะ
สายการบินมั่งอ่า commerce มั่งอะไรพวกเนี้ยนะครับหรือ อะไรอ่ะอ่าอีกกลุ่มหนึ่งก็ที่มีสลับสลับเข้ามาก็เป็นพวก
ค่ะ
เก็งกำไรอ่ะรายตัวเต่าบินอะไรพวกเนี้ยนะฮะเออมันจะภาพมันเป็นอย่างนี้นะเพราะนั้นช่วงนี้
อืม
ผมว่ามันเป็นช่วงอันตรายนะสำหรับนักลงทุนรายย่อยนะอันอันนี้อันนี้เตือนเตือนนิดนึงนะเพราะว่าไอ้ช่วงที่เออเออถูกไอ้พวกหุ้นเล็กๆเนี่ยอย่างอย่างเช่น
จิตใจไง
เอ บี เอ็ม วันเนี้ยอ่ะอย่างเงี้ยนักลงทุนลองสังเกตโอ้โหลากเราขึ้นไปสามบาทห้าสิบปุ๊บทุบเลย
ลากไปปล่อยของ
เออหรืออี
อันตราย
ที ซี เนี่ยโอ้โหภาพมันชัดเลยเนี่ยลากขึ้นไปปุ๊บทุบอย่างเงี้ย นะครับหรือ บี ดับเบิลยู จี เนี่ยทีนี้เห็นถามมาหลายตัวเลยผมว่าโอ้โหพฤติกรรมมันคล้ายๆกันนะคือเหมือนลาก
อืม ค่ะ
คือเหมือนดันราคาขึ้นไปแล้วก็ไปปล่อยบนแล้วก็นักทุนรายย่อยก็ก็ ก็ไปติดกันนะเพราะนั้นช่วงนี้เนี่ยถ้าเราคิดว่าเราเรา
เอามา
action ไม่ไหวนะผมว่าก็
มีตังค์
นั่งทับมือ
มีตังค์
นั่งทับมืออ๋อถ้ามีตังเลือกถ้ามีตังเลือกเล่นหุ้นตัวใหญ่ๆที่มันลงแรงๆเออถึงจะถูกนะฮะอืม
<laughs> ที่ลงลงมา เอ โอที เบรกแล้วเอาไง เอ โอ ที
อ่า
ผ่านไหมหกสิบแปดบาท ไหนไหนก็ไหนไหนละ
ผมว่ายากนะผมว่ายากนะรอบนี้หกสิบแปดยากเพราะว่าเหมือน
อ๋อยากอืม โอเค
ราคาหุ้นมันตอบสนองกันมามาระดับหนึ่งแล้วนะฮะ
จ้ะ
อืม
อ่ะได้ได้ไปะขอบคุณมากเลยการ์ด
โอเคครับผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับสวัสดีปีใหม่ไทยเนาะสงกรานต์ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะก็คุณกระจังก็มาตอบคำถามหุ้นตัวเล็กๆให้กับนักทุนนะแต่นักทุนก็อ่าอย่าลืมนะ
ครับ
นักทุนตัว